ตอนที่ ยี่สิบหก ผมจะช่วยทุกคนเอง เมื่อมาหลันเห็นหวังเหวินข่ายมาถึง ก็รีบวิ่งเข้าไปหาทันที ก่อนเอ่ยขึ้นอย่างสนิทสนม โอ้เหวินข่าย มาถึงสักทีนะ น้าร้อนใจจะแย่อยู่แล้ว คนที่มาคือหวังเหวินข่าย หวังเหวินข่ายเอ่ยปนหัวเราะ ขอโทษที่ให้รอครับคุณน้า มาหลันรีบเอ่ย โถโถเหวินข่ายเราจะเกรงใจกันเกินไปแล้ว น้าก็รอไม่ถึงสิบนาทีหรอก เรามาถึงเร็วจริงๆหวังเหวินข่ายตอบกลับ ได้ยินว่าคุณน้ามีเรื่องเดือดร้อน ผมก็รีบขับรถมาเลย ฝ่าไฟแดงไปตั้งหลายครั้ง มาหลันได้ยินดังนั้นก็มีสีหน้าที่ได้ใจ และเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง ฝ่าไฟแดงแบบนี้คงมีปัญหาน่าดูใช่ไหม ไม่หรอกครับ หวังเหวินข่ายตอบเสียงเรียบ ตำรวจจราจรก็มีแต่คนคุ้นเคยกันทั้งนั้น โทรไปแค่ครั้งเดียวก็จัดการได้หมดแล้วหวังเหวินข่ายเอ่ยถาม มาพูดเรื่องคุณน้าดีกว่า คุณน้าถูกหลอกไปเท่าไหร่หรือครับ มาหลันถอนหายใจ เฮ้อ ทั้งหมดก็ล้านกว่าๆ เขาบอกว่าเงินปันผลเดือนนี้จะได้สองหมื่น แต่สุดท้ายแม้แต่เงินต้นก็เอากลับมาไม่ได้ หวังเหวินข่ายพยักหน้ารับพลางเอ่ยอย่างมั่นใจ คุณน้าวางใจได้ครับ เรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง มีผมออกหน้าเอง จะต้องช่วยคุณน้าเอาเงินคืนมาได้แน่นอน พอเอ่ยจบ เขาก็เหลือบมาเห็นเย่เฉิน ที่ยืนอยู่ด้านหลังม่าหลัน ฉับพลันสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที คิดไม่ถึงเลยว่า ไอ้ขยะไร้ค่าที่เกะกะสายตาอย่างเย่เฉินก็อยู่ด้วย ตั้งแต่เจอเซียวชูหรันในงานวันนั้น หวังเหวินข่าย ก็มีความคิดอยากได้มาครอบครอง เมื่อได้ฟังจากน้องชายว่าเซียวชูหรันอาจจะยังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่ ความคิดที่อยากได้เซียวชูหรันมาครอบครองก็ยิ่งมากกว่าเดิม ดังนั้นเมื่อเห็นสามีไร้ค่าของเซียวชูหรัน แน่นอนว่าเขามองอย่างเหยียดหยาม เขาจึงตั้งใจเอ่ยขึ้น โอ้โหคุณเย่ก็อยู่ด้วยหรือนี่ หรือว่าคุณมีวิธีช่วยคุณน้าเอาเงินคืนมา คุณจะลองดูก่อนไหมล่ะ จะได้ไม่หาว่าผมแย่งความดีความชอบ มาหลันรีบเอ่ยขึ้นทันที จะให้มันลองอะไรล่ะ มันช่วยอะไรได้ มีแค่ปากที่พอจะช่วยตะโกนไม่กี่คำแค่นั้นแหละ เหวินข่ายเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก หวังเหวินข่ายพยักหน้ารับ พลางเอ่ยเหน็บแนม ไหนๆคุณเย่ก็ไม่มีความสามารถ อย่างนั้นผมจะลองดูนะ เย่เฉินยิ้มบางๆพลางตอบกลับ สู้ๆนะคุณชายหวัง หวังเหวินข่ายได้ยินดังนั้น ก็หัวเราะขึ้นอย่างเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าขณะนี้ลุงป้าทั้งหลายที่อยู่ข้างม่าหลัน ก็พากันล้อมวงเข้ามา พลางเอ่ยอย่างประจบประแจง ม่าหลัน ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกัน เธอบอกพ่อหนุ่มรูปหล่อคนนี้ให้ช่วยพวกเราด้วยนะ เงินที่พวกเราถูกโกงไปล้วนมาจากหยาดเหงื่อทั้งนั้น มาหลันเชิดหน้าเอ่ยไอ้หยา เรื่องนี้ฉันตัดสินใจเองไม่ได้หรอก นี่เป็นเพราะเหวินข่ายเห็นแก่หน้าฉันไม่รู้จักพวกเธอเสียหน่อย คนอื่นจึงหันไปขอร้องหวังเหวินข่ายแทนคุณชายหวังช่วยพวกเราด้วยเถิดคิดเสียว่าทำบุญ หวังเหวินข่ายไม่สนใจคนอื่นแต่ทว่าเมื่อเห็นว่ามาหลันอยากได้หน้าจึงเอ่ยปนหัวเราะขึ้น ไหนๆทุกคนก็เป็นเพื่อนของคุณนะถ้าอย่างนั้น ผมจะช่วยทุกคนเอง ในขณะที่ทุกคนกำลังดีใจหวังเหวินข่ายก็เอ่ยขึ้นอีก เพื่อเห็นแก่คุณน้ามา ผมจะยอมช่วยพวกคุณ ดังนั้น ผมจะช่วยพวกคุณเอาเงินกลับมา แต่ว่าพวกคุณต้องให้ค่าตอบแทนแก่คุณน้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ยอมรับได้ไหม พอทุกคนได้ยินก็หันมองหน้ากันไปมาแต่ก็รับปากออกไปได้ไม่มีปัญหา ได้คืน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดีกว่าไม่ได้คืนเลยมาหลันได้ยินดังนั้นก็ยิ้มหน้าบานทันที เงินที่คนพวกนี้โดนโกงไปรวมๆกันก็หลายสิบล้าน หากหวังเหวินข่ายสามารถเอาเงินคืนกลับมาได้จริงเช่นนั้นตนก็ได้ตั้งหลายล้านนะสิ